มั่นใจกว่าจากนีเวีย
สวัสดีครับปอ channel ของ Re-Fav นะฮะวันนี้ก็เนื่องจากมีน้องๆถามมาเช่นเคยนะฮะเกี่ยวกับการใช้ตัว Bitwig นะฮะ อันนี้ผมก็เลยลองกลับมานั่งทำดู เพราะว่าปกติผมไม่ค่อยใช้ Bitwig เท่าไหร่นะฮะก็ อันนี้ก็มีบอกว่าใช้ Effect Bias เข้าไปใน Bitwig ได้ไหมนะฮะแล้วก็ใช้ เอ็ม พี สาม เข้าไปนั่นก็คือวางวาง track อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะฮะ ก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยน sample rate ไปก่อนจริงๆแล้วพอไปเปิดดูสเปคแล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน sample rate อะไร เพราะมันรองรับแทบทุกไฟล์อยู่แล้วนะฮะมันอยู่ตรงนี้แค่ตรงนี้มี trick อยู่นิดเดียวนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันที่หน้าจอนะอย่างเงี้ยน้องท่านนี้นะ ตอบโจทย์ไป อ่า ไปเราเข้าที่ Bitwig เลยดีกว่านะฮะ ผมลองกับไฟล์หลาย ๆ อย่างแล้ว รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นเหมือนกันหมดอ๋อมันพอพอไปเปิดเข้าไปดูอ๋อรู้ละว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเซตค่ามันตรงนั้นเลยนะฮะตัว Bitwig เองมันค่อนข้างจะมีอะไรที่มันแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราต้องมาตั้งค่ามัน เหมือนกันนะ มันไม่ได้ทำมาให้เราเสร็จเลยตั้งแต่แรกนะ ตั้งแต่เปิดเครื่องมาแล้วก็อาจจะมีมีอะไรจุกจิกประมาณนั้นนะอ่ะ ตั้ง new project ขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ instrument ผมไม่ได้ใช้ก็ delete ไปเลยนะ จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ได้ใช้ก็ได้ เพราะว่าเราพูดถึง backing track กันเนาะ อ่าหรือ backing track เอา backing track เข้ามานะฮะเดี๋ยวผมจะลาก backing track เข้ามานะฮะ
แต่ คุณน่าจะฟังที่พ่อคุณบอกนะ
เดี๋ยว หาไฟล์ก่อนอยู่ไหน โอ้ยย่อเล็กเกินไป อ่ะนี่นะผมทำ backing track เอาไว้นะฮะ พวกนี้เป็น เอ็ม พี สาม นะที่ลองแปลงไฟล์มาเป็น เอ็ม พี สาม นะฮะแล้วก็มี ไฟล์ WAV ลองดูหลายอย่างนะ ก็เป็นเหมือนกันที่บอกน้องบอกว่าเสียงมันยาน จริง ๆ แล้วมันเป็นเพราะตรงนี้นะฮะ อ่ะเรามาตั้งค่ากันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะลากเข้าไป ลืมไป เข้ามาที่นี่เลยฮะ เข้ามาที่ไฟล์นะในช่วงหน้าแรกของเขาแหละ เข้ามา setting นั่นเอง แล้วก็มันจะมี หน้านี้นะฮะ เนี่ยมันเขียนว่าอะไร behavior อะไรนะ behavior มันจะมีคำว่า audio preview import mode นะฮะ ตอนแรกเนี่ยมันจะเลือกให้เราเป็น send to project tempo มันก็เลยทำให้ หน้าจอที่มันขึ้น tempo เท่าไหร่อยู่เหมือนเราเปิดอยู่ปกติครั้งแรกมันขึ้นที่ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบอะไรประมาณนั้นมันจะความเร็วเท่านั้น มันก็เลยฟังดูยันยาน <laughs> นะฮะ เราต้องเปลี่ยนจาก send to project tempo เป็น play at original speed นี่นะนะเลือกเป็นอันนี้นะฮะเรียบร้อย จากนั้นก็จบเลยเนี่ยดูมันยังอยู่บ้างอยู่นะ ปิดปิดไป จากนั้นก็ ลากไฟล์เข้ามาได้เลยนะผมมาลาก backing track เข้ามา
บันทึกไว้อย่างในแผนที่อยู่
นี่
แผนที่ที่ไร้ชื่อ
ก็ใช้ได้เลยนะฮะมีแค่นี้
บอกเส้นทางจากเมืองไม่มีใครรู้จักไปยังหุบเขาพระจันทร์เสี้ยว
นี่ ลองเปิดดู มันก็จะไปอ้างอิงตามเลขนี้แหละ อ่ามันก็จะได้ความเร็วตาม original ของมันเอง
และเขาไม่ต้องบอกด้วย
อ่าเสียงก็จะ
เพียงแค่
จะเป็น
ก็มาด่าแป้ง
เสียงมันดังเท่าไหร่มันก็จะดังเท่านั้น แล้วก็ความเร็วเท่าไหร่ก็เท่านั้นประมาณนั้น อ่าโอเค อันนี้จบไปแล้วนะเรื่องหนึ่งสำหรับการ ปรับ backing track หรืออะไรไฟล์ audio ที่เราจะวางเข้าไปมันก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลอง ตั้ง audio เข้าไปอีกอันนึง ผมว่าน้องๆหลายคนใช้มันก็จุกจิกค่อนข้างจะวุ่นวายเหมือนกันนะ ตัวนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลือกผิด อ่า อันนี้ instrument คลิกแน่แน่มือไปโดนอีกแล้ว อ่าผม add audio track เข้าไปนะ อันนี้ add audio track เพื่อเราจะใส่เอฟเฟกต์นั่นเองนะฮะเอฟเฟกต์อยู่ในนี้นะฮะกดบวกเข้าไป แล้วเราหาเอฟเฟกต์ที่เป็นปลั๊กอินก็คือมันเป็นรูปปลั๊กอินเลยเนี่ยนี่เป็นรูปปลั๊กอินไม่ต้องสนใจอันอื่นนะฮะอันอื่นมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ในตัวเครื่องเนี่ยผมลองดูแล้วมัน มันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะของของที่เขาแถมมาให้อ่ะมันก็พอใช้ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเรามี ปลั๊กอินที่ดีๆอยู่แล้วก็ใช้ปลั๊กอินเนี่ยกดเข้าที่ปลั๊กอินได้เลย นะฮะมันก็จะมีขึ้นมาเป็นของที่เรา ใส่เข้าไปว่างั้นเถอะนะ คิดว่าที่น้องถามมาว่าใช้ตัว bias ได้ไหมผมว่าก็คงได้นะฮะถ้าขอให้เป็นแบบ เอ่อเวอร์ชันที่มัน support กันนะฮะตัวนี้มันก็ มันก็ส่วนใหญ่มันก็จะลิงก์เจอเลยนะฮะเนี่ยอยู่ในนี้อ่าปลั๊กอินเนาะ เนี่ยผมก็จะเจอในเครื่องนี้มันมีแต่ เอ่อ Neural ดี เอส พี นะฮะนี่นะ เนี่ย X X Type นะฮะเป็นของ Omega Ampwork อะไรประมาณนั้นนะก็มีพวก Slate Digital เอส เอส แอล อะไรเงี้ยมันมีอยู่แค่นี้พอดีผมไม่ได้ใช้ Bias แล้วนะมันก็มี M M เป็ดเนี่ย M M E D เนี่ย M M เอ็ดเนี่ยผมอ่าน M เป็ด มันก็เข้าได้เลยนะถ้าเปิดตรงนี้เราเปิดรูปปลั๊กเนี่ยถ้ามันมีแปลว่ามันสามารถ support เข้ามาได้หมดนะตัวนี้เข้าหมดทุกตัวนะไม่มีอันไหนที่ ที่ที่ไม่มีนะฮะนี่เราเลือก any vendor ก็ได้นะมันก็จะอยู่รวมกันหมดในหน้าเดียวแต่ถ้าบอกเราเลือกย่อยๆของแต่ละคนก็ประมาณนี้นะฮะ คิดว่าก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้าบอกว่ามันไม่เจอจริงๆก็ลองไปหาที่ location ดูแล้วกันนะฮะแต่ว่า ถ้าเข้าแล้วมันมันก็ อย่างว่าแหละ ก็จะอยู่แต่ถ้าบอกว่ามันเปิดมาแล้วมันหาไม่เจอก็ ค่อยไปแก้กันอีกทีแล้วกัน หมายถึงว่าเจอเปิดที่ปลั๊กอินนะนะพอดีผมไม่มี bias แล้วไง bias มันลบไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะลองดูก่อนก็ได้ว่ามีอยู่เปล่า bias เหรอ
แบบนั้นสิ
bias เอฟ เอ็กซ์
ฉันจะทำ
รู้สึกว่าจะไม่มีนะ
คุณเองก็คงทำเหมือนกัน
bias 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 เอฟ เอ็กซ์ เพราะผมไม่ได้ใช้มันแบบว่าเอาไปเอามาแบบ อ้าวมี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 เนี่ย positive grid
อืมฉันไม่รู้หรอกว่ามันยอดแค่ไหนนะ
เออมีมีอยู่มีอยู่ อ่า ปลั๊กอินอยู่นี่
มันก็ใช้ได้เลยนะ
โอเค อ่าเป็นเวอร์ชันหกสิบบิตเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันอ่ะไหนๆก็มาแล้ว ลองถามเรื่อง bias เดี๋ยวผมติดตั้ง bias เข้าไปเลยอันนี้เดี๋ยวต้องปิดก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะได้ไม่ลิงก์หา ตัวมันโอเคปิดใหม่แล้วค่อยเข้ามาใหม่ อ่าลองลองติดตั้งไปเลยแล้วกัน อ่าปลั๊กอินเอาไว้ที่ไหนเอาไว้ที่ไหนเอาไว้ที่ไหนโอเค
เพราะสตรีก็บอกลากันแบบนี้แหละ
มี standalone ด้วยอ่า ใส่เข้าไป เดี๋ยวลองเปิดตัวมันเปล่าๆก่อนว่าติดไหมนี่ก็มาลองลง bias เลยแล้วกัน รู้สึกคุ้นๆว่าเหมือนเคยจะมีแต่ว่าบางทีมันมีอยู่ทั้งสองเครื่องเครื่องข้างบนหรือเครื่องข้างล่างไม่รู้ที่ที่มีแต่ว่าพอดีผมล้างเครื่องเป็น Windows สิบเอ็ด หมดแล้วมันก็เลย
เราพยายาม
ไม่ไม่ได้ลงเอาไว้นะฮะ
หามาคัสก่อน
มันอยู่ในไดดี
ไหนว่านำไปสองวันแล้วไง
เดี๋ยวลองดูเลยว่ามันเข้าไหมนะฮะ
พูดเป็นเล่นผมมั่วทั้งนั้นน่ะนะมาคัส
ปกติถ้าติดตั้งเลยถ้ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ support มันก็จะ เจอเลยแหละ
ผมว่า
เหมือนตัว
เครื่องราง
อืมเขาเรียกว่าอะไร bitrate มันนะฮะหกสิบสี่บิตสามสิบสองบิตนะถ้ามัน
เชื่อมนี่ดูก่อนนะ
เชื่อมต่อกันตรงมันก็น่าจะเจอเดี๋ยวลองดูลองดูมันติดตั้งนานเหมือนกันนะเนี่ย ไฟล์มันค่อนข้างใหญ่อยู่ เดี๋ยวผมจะข้ามเดี๋ยวผม อ่ะให้ลอง bias ไปด้วยเลย
เหมือนปัญหามัน
โอเคเดี๋ยวเข้า Bitwig ก่อนว่าจะเจอไม่เจอ เฮ้ยทำไมของผมเป็น Bitwig Studio วะ <laughs> คนละตัวปะเนี่ย อ่ะมันก็ขึ้นแปด track เหมือนกันหรือว่าผมอัปเดตไปหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจอ่า อ่าโอเค อ่าเรื่องวาง backing track เรารู้แล้วเนาะอย่างนี้เดี๋ยวเรา มาใส่เอฟเฟกเข้าไปเลยแล้วกันมาดูว่ามันอยู่หรือเปล่า ปลั๊กอิน มีไหมมีไหม Bias เอฟ เอ็กซ์ เป็นของอะไรอ่ะ Ambient อ่านี่ไงเจอนะ Positive Grid เจออยู่นะฮะ อ่าผมเลือก อ่ะใช้ได้อยู่นะเออ น้องที่ถามก็มันก็เข้าเลยนะฮะไม่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะก็ได้อยู่ สามารถเอา bias เข้ามาได้เดี๋ยวลองดูโหลดก่อนว่ามันโหลดยังไง โหลดขึ้นมา โหโหลดนานจังหรือว่าเลือกผิดตัว หรือว่าเพิ่งจะลงมันก็เลยแบบ โหลดหาอยู่แป๊บนึงนะ
ได้นั่งลงแล้วก็คิดสักนิด
แบบนี้ไม่น่ามีปัญหานะสามารถเปิดติดได้แหละคิดว่า <laughs> โอ้ loading
จะมาเอง
โหลดนานจุง หรือผมเลือกผิดตัว ผมเลือกอีกตัวหนึ่งก็ได้อ่า positive อ่า positive grid
นี่จะบอกว่าวันๆแกเจอแต่เรื่องแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
โอเคคิดว่าน่าจะเกิดจากโปรแกรมโปรแกรมเป็นโปรแกรมเถื่อนนะแล้วก็มีไวรัสอยู่นะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้มันน่าจะเป็นแบบนั้นนะถ้าจะจำได้คุ้นๆเนี่ยตัว bias เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ก็เลย แต่ถ้ามันเรียกเนี่ยมันก็ขึ้นได้อยู่แล้วใช้ได้อยู่แล้วล่ะ ตามปกติแต่ตัวเนี้ยมันมีไวรัส <laughs> ใช่ใช่ใช่มีไวรัส
ซีได้มันไปแล้วก็
ก็เลยไม่ได้ใช้แล้วผมจะลบมันออกแล้วเนี่ย bias
แกเข้าใจพ่อหรือเปล่า นี่มันเรื่องงมงาย
เครื่องมันบล็อกไปแล้วนะฮะสำหรับ Windows สิบเอ็ด โอเค ก็ตามนั้นก็แล้วกันเนาะคิดว่ามันเปิดเมื่อกี้ก็เปิดขึ้นมาได้แหละแต่ตัวมันโหลด ให้โหลดอยู่อย่างเงี้ยนะ
แต่ว่าโชค
อ่ะจบดีกว่า ยาวเหยียด <laughs> หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่ถามมานะฮะว่าเป็นเช่นไรก็แบบนี้แหละวิธีการที่จะปรับเสียงให้มัน ตรงนะ ไป ข้างหลังที่จนลืมแล้วเนี่ย <laughs> โอเคย้อนกลับไปดูก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ